ใครคือพระเจ้าตากสิน และทำไมถึงได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ พระเจ้าตากสินมหาราช หรือสมเด็จพระเจ้าตากสิน เป็นอดีตแม่ทัพผู้กล้าหาญในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา ทรงมีชื่อเดิมว่าสิน และเติบโตในเมืองตาก ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ต่อมาได้เข้ารับราชการทหาร และมีบทบาทโดดเด่นในการรบกับพม่า เมื่อกรุงศรีอยุธยาถูกพม่าทำลายลงในปีพ.ศ. 2310 บ้านเมืองตกอยู่ในภาวะไร้ผู้นำและแตกแยก พระเจ้าตากสินจึงรวบรวมไพร่พล ฝ่าวงล้อมพม่าไปตั้งหลักที่จันทบุรี แล้วรวบรวมกำลังกลับมาตีฝ่ากองทัพพม่า จนสามารถกู้เอกราชคืนได้ภายในเวลาไม่นาน ด้วยพระปรีชาสามารถในการรบ และความเสียสละเพื่อชาติ ประชาชนจึงสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็น พระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี ในปีพ.ศ. 2310 นับเป็นผู้นำที่ฟื้นฟูชาติไทยให้กลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้ง หลังการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยา